สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้ออแอ่วกินเล่นตอนนี้เอามาดูพามาดูรถคลาสสิกนะคะรถคลาสสิก น่าจะวิ่งได้อยู่นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ซีคอนสแควร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ รถคลาสสิกวิ่งได้ด้วย โหรถใหม่นะคะเนี่ย แต่เราไม่รู้จักยี่ห้อแล้วนะคะ International อะไรอะ International อะไรสักอย่างอะไม่แน่ใจนะคะ แต่สวยมากเลยรถคันนี้นะคะ เป็นรถที่ดัดแปลงใหม่อะ สุดยอดเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เห็นแล้วแบบ ได้สักคันเนาะ น่าจะวิ่งได้นะคะ เป็นรถที่แบบคลาสสิกมาก รถเก่ารุ่นสมัยไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าใครสนใจนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ มี Facebook นะคะ Car V8 Thailand นะคะ Super Car นะคะ Classic Car Festival 2022 นะคะ สนใจนะคะ เข้าไปที่ลิงก์ดูได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันดีกว่าค่ะ คันนี้ ราคาเท่าไหร่ก็ไม่ได้บอกไว้นะคะ แต่เป็นรถคลาสสิกที่สวยมากเลยนะคะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ คันนี้ Classic Car Fest 2022 นะคะ 2022 นะคะ 18 นะคะ ไม่รู้ว่า หมอน ดาวโรงแรม 6 ดาวนะคะ เนี่ย สวยมาก สวยจริงๆ เห็นไหม รถเนี่ยถ้าไปทำเป็นซูเปอร์คาร์นะคะ ซูเปอร์คาร์นะคะ แล้วก็ออกมานี่จะแต่งสวยมากเลย ถ้าเราทำเป็นรถบ้านนี่ สุดยอดแน่นอนนะคะ เพราะว่า ท้ายกระบะจะกว้างมากเลยนะคะ ท้ายกระบะ จะกว้างนะคะ แล้วทำให้แบบ ที่นอนได้ด้วยนะคะทำเป็นซูเปอร์คาร์นะคะ สุดยอด ด้านหน้าเปิดประทุนได้ด้วยนะคะ เปิดประทุน แหมพูดอย่างกับเปิดประทุนข้างบนนะคะ เปิดกระจกได้ด้วยนะคะ เห็นไหมสวยมากเลย ดูไปดูมาคล้ายๆกับ อะไรนะ Grab Man อะไรอะ LINE MAN อะไรประมาณพวกนี้นะคะ ดูแล้วสวยมากเลยอะ เป็นรถที่ไม่น่าจะผลิตได้แล้วนะคะ เห็นไหม สวย สวยเห็นแล้ว แต่เพิ่งเคยเห็นกันเป็นครั้งแรกนะคะ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก รถนี้ สามารถออกมาวิ่งบนถนนได้ด้วยนะคะ ดูหมาย อะไรอะเขาเรียกว่า อะไรอะทะเบียน รถยังปี66ได้นะคะให้วิ่งออกบนท้องถนนได้ด้วย แต่ตอนนี้เขาไม่ปิด เป็นทะเบียนที่สามารถวิ่งได้บนรถบนถนนได้ด้วยนะคะ เห็นไหมสวยมากเลยอะค่ะ คันนี้คันหนึ่งนะคะ คันสีน้ำเงิน โอ้ คลาสสิกมากเลยอะน่าจะเปิดข้างหน้าได้ด้วยนะคะเอาไม่แน่ใจว่าเขาแต่เขาไม่เปิดให้ดูนะคะ แต่ว่า รถที่นี่น่าจะวิ่งบนถนนได้ด้วยนะเป็นรถคลาสสิกที่เป็นรุ่นเก่ามาก นะคะ Facebook เป็นค่ะ คลาสสิกนะคะ รถคลาสสิกใหม่ ๆ เลยนะคะ สวยมากเลยเห็นไหม แต่ว่าเป็นรถเก่าที่แบบ เพิ่งเคยเห็นน่ะ แต่มันสวยและมันคลาสสิกมากเลยอะนะคะ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ แต่เป็นรถเก่าที่สามารถดัดแปลงแล้วก็ ทำสีใหม่ รถคันนี้ไม่น่าได้ทำสีใหม่นะคะ แต่ในประเทศไทยคงเหลือไม่กี่คันแล้วนะคะ Classic Car Page 2022 นะคะ เป็นของโรงแรมหมอน 5 ดาว หนอน โรงแรม 6 ดาวนะคะ หมายเลข รถนะคะ 191แหม เป็น คลาสสิกเลยนะคะ สวยมากค่ะ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ถ้าทำเป็นรถบ้าน super van นะคะ camper van นะคะ รถ camper van นี่จะสวยมากเลยนะคะ แต่ทำเป็นสีเสาขึ้นมาแล้วทำเป็นรถบ้านนะคะทาเตียงนอน ก็คือโอเคเลยนะคะทำเป็นแคมปิ้งได้สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆแต่อฝังใจเรื่องรถแคมปิ้งมากเลยนะคะ นี่รุ่นนี้นะคะ ใครเคยเห็น โอ้ดูแม็กสิสวยมากเลยอะนะคะ สวยมากสวยมากจริง ๆ มันเป็นความคลาสสิกของรถจริง ๆ นะคะ เดี๋ยวออจะพาไปดูแต่ละคันนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหม แต่รถเตี้ยไปหน่อยนะคะรถเตี้ยไปหน่อยรถนี้สามารถวิ่งในบนท้องถนนได้ด้วยนะคะ สวยมาก สุดยอดจริง ๆ นะคะ สุดยอดมาก ว้าว โอ้ สุดยอดเลยค่ะ เห็นความคลาสสิกของรถไหมคะ จะทำให้เราคิดถึงแบบบรรยากาศเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆนะคะ แล้วนี้เป็นรถอะไรก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าออก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องรถ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นคลาสสิกที่สวยมากๆเลย สวยจริงๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาได้สัมผัสกับตัวเองนะคะ ที่ซีคอนศรีนครินทร์ ซีคอนสแควร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ โซนเดียวกับโรงภาพยนตร์นะคะโซนเดียวกับโรงภาพยนตร์แต่อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่งอยู่ฝั่งทาง โรบินสันนะคะ โรบินสัน สุดยอดเลยค่ะ นี่ย้อนไปในปี 1985นะ 1955 นะคะ รถแข่งระดับโลกนะคะ ที่ใช้ เครื่องยนต์ เป็นรถแข่งนะคะสำหรับรถยนต์ขนาดเล็กแบบนี้สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับรถยนต์ MG นะคะ เป็นอย่างมากสามารถแข่งในรายการ 24 ชั่วโมงได้อย่างทรหดนะคะ รถนี้เป็นรถ MG นะคะ ค่ะรุ่นนี้นะคะ สร้างชื่อเสียงให้กับ รถ MG ได้อย่างสุดค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ รถคันนี้เป็นรถรุ่นนี้นะคะ ต้องอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะ เพื่อนๆต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เราเป็นคนไทยนะคะ แต่เป็นรถคันเดียวในประเทศไทยที่เป็น sport luxury นะคะ ยุคปี 50 นะคะ ยุคปี 50 สามารถทำความเร็วได้ประมาณ 140 นะคะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามชื่อของรุ่นนะคะ ตามเรียกรุ่นว่า 224 นะคะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเป็นความสามารถในการวิ่งเร็วในยุคนั้นนะคะ รถคันนี้นะคะ รถคันนี้ มีประวัติทุกคันนะคะ มีประวัติทุกคันนะคะ ความเร็วของแต่ละชนิดนะคะ ค่ะ สวยมาก รถคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ที่ จากประเทศฝรั่งเศส เป็นรถยนต์ระดับผู้บริหารนะคะ วางเครื่องอยู่ตรงกลางด้านหน้าค่ะ เคลื่อนด้วยเครื่อง4ล้อนะคะ ผลิตและจำหน่ายนะคะ ในปี 1955 ถึง 1975 โอ้โห ด้านปีนั้น คงจะยาวนานนะคะ รู้จักและออกแบบจากตัวถังที่ล้ำยุคนะคะ ในสมัยนั้นนะ ถ้าพูดถึงว่าเมื่อ ประมาณ 50 กว่าปีที่แล้วอ่ะพูดง่ายๆไม่ใช่หรอใช่ไหม เป็นที่รู้จักและออกแบบในตัวถังที่ล้ำยุคตาม หลักของอวกาศ พลศาสตร์นะคะ เทคโนโลยี นอกรีตนะคะ ที่สามารถสร้างมาตรฐานใหม่ๆ ด้านคุณภาพในการขับขี่และสามารถบังคับและเบรกระบบช่วงล่างด้วยไฮดรอลิกนะคะ เห็นไหมคะ สวยมาก ด้านหน้าจะเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกมากเลยอะ ด้านหลัง เห็นไหม มันด้านหน้าจะเห็นทรงไหมคะ เห็นทรงดูอย่างตัวนี้นะคะ เนี่ย ข้างหลังจะหุ้มมาเลยอะ มองเห็นแล้วมันลักษณะความยาวมากเลยนะ ยาวมากเลย แต่ละคัน จะมีประวัติอะ อย่างน้อยก็ประมาณ 50-60 ปีมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เห็นแล้วใครอยากมีรถรุ่นนี้ใช้นะคะ ก็มาดูนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าของจะขายไหม แล้วเจอกันค่ะ เรามาเจอกันในรูปแบบของรถคลาสสิกนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะเพื่อนๆ แต่รถรุ่นนี้นี่ สุดยอดเลยอะนะคะ เป็นรถเปิดประทุนนะคะ เป็นรถเปิดประทุนนะคะ ครั้งแรก เราอาจจะรถคันนี้วิ่งตามถนนได้ด้วยนะคะ เป็นรถที่แบบสามารถวิ่งในถนนได้เลยนะคะ โดยที่ แต่สวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆ เป็นรถยุคไหนก็ไม่รู้แต่เขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะคะ เหมือนเมื่อกี้นะคะอ๋อต้องขออภัยด้วยอ๋อไม่ได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับรถตัวนี้สักเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ผลิตในปี ค่ะ1974นะคะ1974ค่ะรถคันนี้สวยมากเลยนะคะคลาสสิกค่ะ ใครมีโอกาสได้มาชมนะคะ ที่ซีคอนสแควร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ มันเป็นอะไรที่คลาสสิกนะคะเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นการรวมตัวของรถคลาสสิกในแต่ละรุ่นแต่ละสมัยนะคะมันนานมาแล้วอ่ะก็ลองคิดดูสิปีนี้ปี 2000 นะคะ 2023 จากปีที่ผลิตขึ้นมานะคะ2000 เอ้ย1974 มันก็ประมาณ56 60 ปีมาแล้วอ่ะเอาง่ายๆนะคะเกือบ60 ปีมาแล้วอ่ะ นะคะ มีโอกาสไหมนะคะถ้าเจ้าของไม่หวงนะคะเราก็คงไม่ได้เห็นนะคะถ้าเจ้าของหวงเราคงไม่ได้เห็นขออภัยที่พูดผิดนะคะ ก็คือเป็นสิ่งสมบัติที่ล้ำค่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยเราเคยเห็นการพัฒนาของรถยนต์แต่ละอย่าง มันทำให้เราเกิดความคิดว่ายุคสมัย 50-60 ปีที่แล้วยังมีรถยนต์ขนาดนี้วิ่งอยู่บนท้องถนนนอกจากรถยนต์จากญี่ปุ่นแล้วเราจะมีความรู้สึกว่ามัน ความก้าวหน้าในแต่ละยุคแต่ละสมัยของรถยนต์เนี่ย มันเปลี่ยนไปจริงๆนะคะ นี่ค่ะ แต่รถสมัยแต่ก่อนเนี่ยก็ยังคลาสสิกก็ยังทำให้เรามีความรู้สึกว่า เขาไม่รวยจริง เขาคงทำไม่ได้อย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ นี่ Volkswagen นะคะโฟล์กเต่านะคะเรามีโอกาสได้เห็นบนท้องถนนไหมน้อยมากเลยนะคะเขาคงไม่ออกมาวิ่งกันเกลื่อนถึงแม้จะมีวิ่งบนท้องถนนก็จริงนะคะแต่ โอกาสที่เราจะเห็นมีน้อยมากนะคะ เป็นรถโฟล์กเต่าที่สวยมากเลยนะคะสีสันสดใสจัดจ้านเป็นรถที่วิ่งตามถนนได้จริงๆนะคะ เห็นไหม มี เดี๋ยวเรา นะคะ รถ ที่เราเห็นนี่คือรถคลาสสิกนะคะ รถคลาสสิกออไม่แน่ใจว่าจะแสดงถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ แต่วันที่ออมานี่คือวันที่ 13 นะคะ วันศุกร์ที่ 13 มกรานะคะ ปี 2023 นะคะ รถ Volkswagen เป็นรถขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ 4 ประตูเปิดประทุนผลิตและจำหน่ายในปี Volkswagen ตั้งแต่ปี 1968 ถึงปี 1983 นะคะ เดิมพัฒนานะคะสำหรับรถกองทัพเยอรมันตะวันตก เปิดประตูทางสี่ด้านถอดออกได้นะคะ กระจกเป็นแบบกระบัง บังลมพับเรียบนะคะ พับเรียบนะคะ หลังคาเปิดประทุนสามารถถอดออกได้นะคะสำหรับ ขับขี่กลางแจ้งนะคะ รถแบบนี้นะคะ ก็สร้างตั้งแต่ เรายังไม่เกิดนะคะ ก็ประมาณนะคะ ประมาณ 80 ปีมาแล้วนะคะ 80 ปีมาแล้ว เรายังมีโอกาสได้เห็นรถแบบนี้นะคะ 80 ปี ถ้าเป็นคนก็คงจะอายุประมาณ 80 90 อะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ของเก่าๆ ควรค่าแก่การอนุรักษ์เป็น Volkswagen นะคะ พาเห็นรถคลาสสิกนะคะ ที่เราไม่ค่อยได้เห็นตามท้องถนนนะ ถึงได้เห็นเราก็ไม่ได้เห็นในสภาพที่แบบ โอกาสที่เราจะได้มาสัมผัสตัวตนความเป็นคลาสสิกของรถยนต์แต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อเนี่ย มันนานมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จิ๊บทหารค่ะ ซูมไหม ซูมแล้วค่ะ จิ๊บทหารนะคะ แต่ถ้าใครเป็นเจ้าของถือว่าควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้นะคะ เพื่อนๆควรจะอนุรักษ์ไว้ เห็นด้วยไหมคะ เป็นตากั่วนะคะ ตากั่ว ว้าว สุดยอดเลยอะ ถ้าวิ่งบนท้องถนนถึงความคลาสสิกของมันนะ คือเป็นรถเก่าที่คุณค่าแก่การอนุรักษ์จริงๆ ถามว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหม ใช้ได้นะ มันใช้ได้บนท้องถนน รถวิ่งจริง ใช้งานจริงนะคะ มันหลายปีมาแล้วนะคะ รุ่นไหนก็ไม่รู้ ออไม่แน่ใจนะคะ ออไม่แน่ใจ ออไม่ คือออบอกได้แค่นี้ว่ารถคันนี้น่าจะเป็นรถทหารนะคะ เห็นหมวกวางอยู่ข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ ถ้าให้ย้อนไปนะคะ เราเคยดูหนังแบบหนังเก่าๆอ่ะ ถ้าให้ย้อนไปประมาณ 70-80 ปี เราจะได้เห็นรถเบนซ์รุ่นนี้นะคะ ประมาณว่าเจ้าขุนมูลนายอะระดับ เจ้าคุณพระอะไรประมาณนี้คงไม่ขนาดนั้นใช่ไหมคะระดับเจ้าคุณเนี่ย นั่งรถเบนซ์ขนาดนี้นะคะ ขออภัยเสียงนะคะเพราะว่า เราจะไม่ค่อยได้เห็นวิ่งตามท้องถนนในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ก็คือ ถ้าไม่รวยจริงก็คงไม่สามารถขับรถแบบนี้ได้นะคะ ต้องขออภัยเสียงด้วยนะคะ ก็พอดีเขาซ่อม นะคะ เห็นไหมเห็นความสมบูรณ์แบบเห็นความคลาสสิก รถคันนี้นะคะเป็นรถโฟล์กเต่านะคะ Volkswagen 1303 นะคะ เป็นหรือรถโฟล์กเต่าที่เปิดประทุนนะคะเป็นรถโฟล์กเต่ารุ่นสุดท้ายและรุ่นที่ขนาดมีตัวถังใหญ่ที่สุดนะคะจุดสังเกตคือไฟท้ายมีขนาดใหญ่นะคะ ระบบเกียร์ ส่งกำลังแบบกึ่งอัตโนมัตินะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้ผู้ขับขี่ในยุคนั้นไม่ต้องเหยียบคลัตช์อีกต่อไปล้ำสมัยมากๆเป็นต้นแบบของรถยนต์เกียร์อัตโนมัติในรูปแบบของ เกียร์อัตโนมัติในปัจจุบันนะคะ รถรุ่นนี้ นะคะ โฟล์กเต่าคันสุดท้ายนะคะ จุดสังเกตคือมีไฟท้ายขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สวยมากเปิดประทุนและสามารถถอดออกได้ทั้งสี่ระบบสี่แบบด้วยนะคะถอดออกได้ทั้งประทุนแล้วก็กระจกด้วยนะคะ รถคลาสสิกมินิคูเปอร์นะคะสวยมากเป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นบุกเบิกนะแต่เอาไม่แน่ใจเขาไม่ได้เขียนประวัติไว้นะคะแต่เป็นรถสีฟ้าที่สวยมากนะคะ น่าจะเป็นรูปแบบของมินิคูเปอร์ ทั่วไปนะคะ แต่มัน โอเคมากสำหรับใครที่เป็นเจ้าของนะคะ นี่ค่ะ มี2คันเท่านั้นนะคะที่เปิด แสดงอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไงเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เอามาดูเล่นๆสำหรับยั่วน้ำลายใครที่แบบ อยากจะได้รถคลาสสิกสักคันเอาไว้ แต่คงหายากแล้วนะคะยุคนี้ก็คงหายากแล้วนะคะแต่ถ้าใครนะคะ ก็เขาคงไม่ได้เอามาขายอะค่ะ คงไม่ได้มาขายแค่เอามาโชว์เล่นๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะที่สำคัญนะคะใครนะคะ ที่เข้ามาดูใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะติ๊งติ๊งนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าออได้ลงคลิปใหม่ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ